มาดูที่มาดูไลฟ์บอกแอดมินให้โทษหน่อย เพิ่งไปมาวันที่7โรงเรียนพาไปโรงเรียนอะไรครับ อัตตินนะเมื่อวานไปเจอพี่แต่ไม่กล้าขอถ่ายรูป คราวหน้ามาเจอขอได้เลยนะครับ ขอถ่ายรูปได้เลยนะครับหรือว่า ระบบแบนแล้วแอดมินช่วยไม่ได้ปะวะ ป่ะนะไม่รู้ฮะ บอกไว้แล้วครับไม่ให้รับ <laughs> ตัวป่วนประจำด้องอ่ะ <laughs> ประจำด้อม สาธิตครับอ๋อสาธิต ไม่บอกเดี๋ยวโต๊ดไปป่วนอีก <laughs> สงสัยโดนบล็อกถาวรแล้ว <laughs> ขอถ่ายรูปกับคนหล่อได้เลยใช่ครับขอถ่ายรูปได้เลยนะครับ
moodeng หมูแดง
ผมมาแอดมินผมเตะเอง โฟมเดินกลับบ้านไปเลย
หล่อใช่ครับจริงครับเอาพี่โต๊ดเอาความหล่อหล่อแสงสุดหล่อเลยครับเอามาจริงครับ
ทำกับตัวได้ลงคอ ทำผมได้ไงผม เป็นน้องสุดที่รักเลยนะ ไม่เคยเข้าได้เลยค่ะอ้าวทำไมอะครับ เด้งบอกเดินหนีดีกว่าเด้งไม่อยากได้ หลอกเกินขู่น้องโฟ <laughs> บางคนก็โดนบล็อกจริงๆแต่ไม่ใช่โต๊ด มาวันที่ฝนตกหนักค่ะเด้งแน่นอน บรรยากาศแบบฝนจะตกอะอย่างนั้นนะเขาเด้งแน่นอนเหมือนดีไฟเหมือนเต้นขอฝนยังไงไม่รู้ ขู่เด็กเฉย <laughs> หล่อลงเบื่อย ไปเลย บอกหล่อลงเบื่อย อ๋อเลื้อยลงบ่อ หล่อลงเบื่อย เรียกลุง เรียกลุงมันไม่เท่าไหร่ครับเรียกตานี่สิ กดตรงเรียกลุง ต่อรองเป็นน้า เรียกพี่เรียกพี่จะจบสุดแล้วครับ พี่นิกไม่นับน้อง ต้องเรียกอาแต่รักมากเรียกตา ก็ชอบเรียกน้องนิกเลยได้เป็นอ๋อ ชอบเรียก น้องนิกนี่หว่าเลยได้เป็นลุง น้องโฟอยู่ไหมอยู่ครับอย่าโฟ เอาช่องมาโปรโมท
หมูเด้งอยากเห็นเหรอ
แดงอุ้ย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  หน้าล้มเลยนะ เด้งยังงงอะอะไรวะมันทำอะไรกันวะ
ถ้าหมูเด้งมันตาเหลือก หมูเด้งมันแปลกแปลก
นี่
อยู่
ผู้ช่วยหายทั้งวันเลยไม่หยุดจุดเลยวันเนี้ย
ตรงคาปิบาร่าไปตรงนู้นอ่ะแล้วก็ไปหาเกน แล้วก็ วันก็ไปเล่นกับเมียแคทเพราะว่า
จดชื่อไว้ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คบัญชีอีกทีครับใครนินทาผม เดี๋ยวต้องจดชื่อแล้วไม่รู้ว่าจดชื่อยาวถึงเชียงใหม่ปะเนี่ย น่าจะยาวถึงเชียงใหม่ เรื่องใช้ความเรื่องเป็นอาวุธ เป็นร้อยโอ้โหเรื่องอายุเท่าไหร่แล้วคะพรุ่งนี้ก็10 เดือนแล้วครับนารุนบอกเอง
หมูเด้ง ไม่หมูเด้งมันหน้าใหญ่ๆ
เช็คบัญชีทันเหรอ
เอ๊ะอ้วนๆหมูเด้งดีๆ
ทุกคนในไทยนินทาโอ้โหจดชื่อแต่ภาคใต้จนภาคเหนือเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คบัญชีทีเดียวครับผมจะไล่ยืมตังค์ให้หมดทุกคนเลย ยังขอกินกล้วยใครๆก็ระบายอารมณ์กับพ่อโต๊ด เมื่อไหร่ตัวจะกลับบ้านเข้ากลุ่มได้ <laughs> เมื่อไหร่ตัวจะกลับเข้ากลุ่มได้น่ารักจังค่ะเข้าด้อมให้ได้ก่อน เขาแอดมินเขารู้หรือเปล่าเพราะผมชอบยืมตังค์อะ แอดมินเขาน่าจะรู้ ใครนินทาพี่โต๊ดไม่มีโอ้ยเสียงสูงมากเลย เด้ง is working for ไง F
เป็นเพลงอ่ะ
ตัว F แล้วก็เลข4ไงแล้วก็ M ไง
มันเป็นเพลงอ่ะ
มันเป็นชื่อนักร้อง F4M อ่ะ
ใช่เหรอ
ตัว ฟอร์โดรอนรุนบอกเด้งสมส่วนไม่อ้วน ใช่ครับ แซวเล่นเฉยๆครับเขาก็สมส่วนไงกำลังดีครับเด็กวัยนี้ กำลังจ้ำม่ำครับ FC ก็จะยืมตังค์โต๊ะนะรู้ยัง โอ้โหบอก
ขาหมูยังคำ
งั้นบอกแอดมินอย่าบล็อกอย่าปลดบล็อกผมครับ ขอใจจนจอจะแตก ต้องซื้อไว้อีกเครื่องหนึ่งแล้วพี่หญิงพูดดี
ถึงจะ FC
<laughs> พูดดีเหรอพี่เพอ นี่เด็กไม่อ้วนใครบอกอ้วนไม่มีใครไม่เคยมีใครบอกเด้งอ้วนเลยนะทุกคน ฮัลโหลขาหมู ฮัลโหลฮัลโหล ขาหมูเรียกนะ ขาหมูอยากตอบเม้น ดีมากสวัสดีครับพี่โอเมื่อวานเจอลูกพี่ เมื่อวานเจอพี่ลูกสาวอยากไปถ่ายรูปด้วยแต่ไม่กล้าพาไป เมื่อวานเจอพี่ลูกสาวอยากไปถ่ายรูปด้วยแต่ไม่กล้าพาไปทำไมอะครับ พี่นุ้งนิ้ง เจอผมขอถ่ายรูปได้เลยนะครับฝากมือเรียก สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาขอถ่ายรูปได้เลยนะครับ ถ้าใครเจอผมอะ เคยเขาหล่อแน่ๆเด้งจะหนีทางรั้วเด้งวางแผนปีนออกแน่เลยทุกคนผมว่า ถ้าปีนได้นี่ปีนออกทางบันไดแล้วเนี่ย ฝึกปีนอยู่ ถ่ายได้เลยค่ะหลอกเกิน ใช่ครับถ่ายได้เลยเด็กเลยลูกเด็กเลยกลัว หาอะไรกินเด้ง หาขนุนไงแต่ขนุนหมดต้นไปแล้ว หมดหน้าขนุนไปแล้ว ลิงเอาหมด มันกล้าขอถ่ายน่าจะกลัวโดนยืมตังค์ แบบนี้นี่เอง ตัวเป็นมิตรกับทุกคน คนเราหิวข้าวแล้ว
มิจฉาชีพ
เลือดฝานยุงกัด ยังมีคนเที่ยวไหมไม่มีครับ
หมูเด้ง
ตอนนี้ไม่มีครับ
หมูเด้ง
เพราะเย็นแล้วจะปิดแล้วส่วนจะปิดแล้ว
หมูเด้ง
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 งงละเด้งงงละเด้งเรียกทำไมวะ เด้งบอกเรียกทำไมนะวะ
ทำไมหน้าหมูเด้งมันอ้วนเลย หมูเด้งปีนมาได้ไหมปีนขึ้นมาได้ไหม
เด้งปีนยังไม่เป็น
ตามันเหลือง
กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว
หมูเด้งหมูเด้งมาขอถ่ายรูปหน่อยหมูเด้งถ่ายรูปมานี่หน่อยนะ หมูเด้งพร้อมยัง หนึ่งสอง
เด้งเป็นอะไรเด้งเป็นฮิปโปครับเด้งกินข้าวยังไงกินครับกินหญ้าไปแล้ว
ขอถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเด้งแล้วขอหันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อยมาเด้งมา
โฟอย่าเข้าใกล้มาก
เด้ เดี๋ยวมันตัวกล้องเหรอ
แล้วจับโยนไปหาขาหมูเลย
เด้งมาหนึ่งสอง โอ้หมันไส้อ่ะ เด้งมาดีเด้งมาดี
นิ่งรู้จักชื่อตัวเองแล้วครับ
เด้ง
เด้งดีดเด้งบอกถ่ายอะไรเยอะแยะ พี่โต๊ดหอบแก้มขาหมูหน่อยค่ะอย่าให้โฟลงไปผอมก่อนนะครับ
เงียบ ด้วยนะพอแล้ว
ลำบากลูกหมูอีก เฮ้ยไปอาหารฟอโดมาแกด้วย